ถึงอย่าเจ้าตึงคือลงถือมอยาและว่าจักขาดลังขาดไม้แก่คนตั้งหลายเจ้าเสีย เจ้าพาผู้นี้กิ่งบางกองเจ้าแก่ข้าขออังเจิญแก่เทวดาเจ้าตั้งหลายเจ้าตุนจังรอหน ก็เงลงมาแก่เทวดาจุนจังอาปันเบาก็ หล่อลูกคนกองลงมาแก่แม่มุนผู้จังก้อนแม่มนผู้จังรอ ลูกผีนางนี้ผู้จังตัดใส่แห่แม่เรื่องผู้จังแปรใส่ดื้อคงลงมาแก่ข้าขออังเจิญ เทวดาเจ้าตั้งหลายอันอยู่ภูเขาและป่าไม้ทุกเตียนทำเขาเขียวตุนเตียว ในกิริปใหญ่ตุนโยกใจป่าผมมาสัตว์คง ลงมาแก่ข้าขออังเจิญเทวดาเจ้าตั้งหลาย ตนอยู่ใต้ฟ้าเนี่ยนาจุมปูตอลันนี้กงลงมาแก่มาแขว่งสุกกาเกียมึกเกียสุกกาควัน กวยมิงสุงเกียแดงกวยแนนสุเกียหลอกโก จัดเทวดาตนอยู่ปากฟ้ากงลง มาแก่ข้าขอเทวดาตนอยู่ปากปากลงมาพร้อมกันสาเวยังจังเกียตั้งหลายคนนี้จัตตาโลธรรมา พุทธิสวัสดีข้าขออังเชิญเทวดาเจ้าตั้งหลายลงมาแก่ขอขินแห่งเจ้าเสีย เจ้าฟ้าผู้นี้เกี่ยวว่า นอนแดงมาสุขอันเป็นเปียที่เกิดในคิง ก็เจ้าลงมาแก่ทุกที่ทุกเดือนอยู่ไล่ของเจ้าตั้งหลายลงมาแก่เสียในวันนี้ยามนี้ องค์ใจอาตุภาวังตาตันติเทวติเทวมานีนาสีนาลาย ไปยอดเป็นเจ้ามิ่งเมืองบนและก็เลี้ยงปอเนื้อ
ก็บอกแขนกับคน
ผู้เป็นหลัก
ก็
ว่าเป็นใบผู้ป่วยเป็นนาน
หนูว่า หมาเนี่ยมันไปซอย
แทนหลวงแทนเท่าผู้จังปกแห่งคุมแน่นนะแทนตาหลวงผู้จังเป็นแม่เรื่องเจ้าเป็นเมืองบนแม่มา
เออลูกนาย ลูกน้องกระเป๋าให้นะกระเป๋าตังค์ให้นะ
เมียงว่าเจ้าหากเป็นหลังปกมิ่งเจ้าใจแขวนคุมแน่นเจ้าใจใจเบื้องหลังเจ้าแบกป่าเมียงนาเจ้าแบกโคเมียงหลังเจ้าเมียงนา
ตังค์แค่ตังค์กับกานี่ว่ะการถนี่นะบ้านนี้ลุงกับบ้านนี่นะ
มาหมดหนเนาะ
เจ้าว่าบ่ ดีเจ้า
เสียงเขามาใส่
นี้ลงมาเกิดในยังตนเจ้า
ครับผม
เออ
มาอ่อนแอนมาหาแม่เรื่องเพียงผ้าดำไว้เป็นดี
ยังเอาหนัง ไปให้เขามาใช้
เจ้าก็ลงมาเกิดที่นาคุณ
หลัง หลัง
พาของ